วิปลาอะไรอ่ะ อ๋อ ปลากดนั่นเองค่ะ ตัวก็ใช้ได้เลยนะ ไม่ธรรมดานะเรา นี่นะคะ ปลาโอนตัวก็ใหญ่กว่าฝ่ามือนิดนึง สามตัวนี้นะคะ เดี๋ยวตามวิวมาดูกันว่า เราจะไปทำเมนูอะไรกันค่ะ เมนูไข่เจ้าประจำพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปหาวัตถุดิบหลักกันต่อเลย มะนาว มะละกอ ออดิบ และผักเนาะ และตอนนี้นะคะ วัตถุดิบของวิวก็เรียบร้อยแล้วจ้าสำหรับเมนูวันนี้นะคะ ก็เป็นแกงส้มปลากดกับผักสมรมหรือว่าผักรวมนั่นเองค่ะ และอันนี้นะคะก็คือองุ่นไซมัสคัสไม่ใช่นะคะ เป็นลูกเขาคันที่เพิ่งไปเก็บมาริมคลองนะคะเมื่อเช้า ช่วงนี้นะคะ ก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เราก็เลยทำเป็นแกงส้มสมรมเนาะจะได้ใส่ผักรวมหลายๆอย่าง แล้วก็มาละลายเครื่องแกงกัน ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้ว ใส่เครื่องแกงลงไปเลยนะคะ เรียบร้อย คนให้เข้ากันสักนิดนึงนะคะ
เดือดตอนนี้ก็ใส่ปักไปก่อนปลาก็เลยลัง
เราอยู่ที่บ้านทุ่งนะ ถึงเราจะไม่ได้ออกไปตลาดไปซื้อกับข้าวนะคะ แต่เราก็ยังมีกับข้าวอร่อยๆทานทุกวันเลย เหมือนผักเนี่ยเราก็ เก็บมาจากข้างบ้านนะคะ บริเวณบ้าน อันนี้มีผักอะไรเราก็ใส่รวมๆไปเลยนะคะ สรุปสุดท้ายก็คืออร่อยดี <laughs> ที่ลืมไม่ได้คือลูกเขาคันนะคะ ใส่ลงไปเลย น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ปลาก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่มะนาวลงไปเลย หอมมากๆเลยนะคะกำลังเดือดปุดๆเลยทีเดียว และสุดท้ายงานถนัดของเราก็คือชิมค่ะ อืม เผ็ดเปรี้ยวอร่อยจัดจ้านมากค่ะ ตักข้าวมาเลย และเมื่อเราชิมน้ำนะคะ จะไม่ชิมเนื้อได้อย่างไร <laughs> ตัวใหญ่สุดของเรานะคะ นี่ ผักด้วย ชิมกันเลย ปลาเนื้อเนียนมากเลยอ่ะ อืมอร่อยมาก แจ๋วสุด <laughs> เป็นมื้อเย็นที่แจ๋วสุดมาก ขอขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนอิ่มอร่อยกับมื้อเย็นค่ะ บ๊ายบาย